สวัสดีนะครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จากออนไลน์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออนไลน์แต่แบบว่าไม่เรียลไทม์นะครับ ก็จะเป็นตัว สอนกันแบบทั่วไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะได้ย้อนไปย้อนมาได้ถ้าเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะ ก็เรื่องแรกที่ คุยกันไปแล้วนะครับ ก็จำเป็นเรื่องนี้ตัดมาเป็นทฤษฎีเกมนะครับ ทฤษฎีเกมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นทฤษฎีที่ใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ ก็จะมีการแข่งขันกันนะครับ ระหว่างสองฝ่ายนะครับ ฝ่าย A ฝ่าย B นะครับ ฝ่ายสมมติที่เป็นของเหมือนกันอาจจะเป็นโค้กกับเป๊ปซี่แข่งกันก็ได้นะครับ สบู่เหมือนกันนะครับ จะเป็นสบู่ลักกับคลินิกแข่งกันหรืออะไรก็ได้ที่มีสองฝ่ายแข่งกันนะครับ ซึ่งสองฝ่ายเนี้ยนะครับ จะต้องเป็นฝ่ายหนึ่งได้ผลประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเสีย หรือว่าถ้าไม่ได้กันเลยก็เรียกว่าเสมอกันนะครับผมก็ zero sum game ไม่มีใครได้ใครเสียก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเออจะเป็นยังไงนะครับ แต่อันนี้เราก็จะมาเรียนเพื่อให้เราทราบพฤติกรรมในการวางแผนต่างๆ ว่า มันจะมีการแบ่งนะครับในทฤษฎีต่างๆ ว่าโอเค ใครจะได้ใครจะเสียยังไงนะครับ และการคำนวณคำนวณแบบไหนนะครับ ซึ่งในทุกๆอย่างนะครับที่ที่น่าจะเคยคุณเคยได้เรียนกันมาแล้วนะครับ ก็มีโปรแกรมนะครับ แต่นี้เราก็ให้มาดูว่าโอเค ในโปรแกรมเนี่ยมันคิดกันยังไงนะครับ เกมก็คือตัวการแข่งขันระหว่างสองฝ่ายขึ้นไปสามฝ่ายสี่ฝ่ายได้หมดนะครับ แต่เราเรียนนะครับให้ง่ายที่สุดก่อนนะครับว่าโอเค เราเริ่มเรียนกันที่สองฝ่ายก่อนนะครับ เพื่อจะได้คิดง่ายๆในกระดาษได้นะ เพราะทฤษฎีเกมก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนากลยุทธ์นะครับต่างๆในการแข่งขันนะครับ ทฤษฎีเกมก็ไปใช้ได้เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่นที่เราเห็นการแข่งขันกันเยอะแยะมากมายนะครับ เช่น Big C นะครับกับ Lotus Big C กับ Lotus เขาก็จะมีวิธีการของเขานะครับ ที่มีอาจจะมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกัน อาจจะเป็นกลยุทธ์ แจกของแถม ลดราคาอย่างเงี้ยครับ ในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงก็จะไม่เหมือนกัน บางช่วงจะเป็นสะสมแต้ม บางช่วงจะเป็นตัว แจกของแถมอย่างเงี้ย บางช่วงลดราคา ก็จะดูว่าโอเค ช่วงไหนควรใช้อะไรเท่าไหร่ ก็จะเป็นในเรื่องของทฤษฎีเกมนะครับ การนำทฤษฎีเกมนะครับ เงื่อนไขไปใช้นะครับ ก็มี ตามนี้เนาะ ก็อย่างแรกอันดับแรกก็คือมีการแข่งขันกันสองฝ่ายนะครับ ซึ่งในแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมีกลยุทธ์ที่แน่นอนนะครับสอง สอง สองกลยุทธ์สามกลยุทธ์สี่กลยุทธ์แล้วแต่นะครับว่าใช้อะไรก็ได้ ซึ่งทั้งสองฝ่ายอาจจะมีกลยุทธ์ที่ ไม่เท่ากันก็ได้ บางคนอาจจะมีแค่สองกลยุทธ์ แจกของแถมกับลดราคานะครับ บางคนอาจจะมีสามกลยุทธ์แจกของแถมลดราคาสะสมแต้มอ่าแล้วเอาแต้มมาแลกอะไรก็ได้นะครับ ก็คือในการแข่งขันทั้งหมดนะครับสิ้นสุดจะต้องมีการได้เสียกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝ่าย A ได้ฝ่าย B ก็ต้องเสียอย่างเงี้ยครับ ก็จะไม่ค่อยมีการแข่งขันที่เรียกว่า Zero Sum Game นะครับ หรือว่าเกมเท่ากับศูนย์ไม่มีนะ ทีนี้ประเภทของการใช้กลยุทธ์นะครับ จะมีอยู่สองแบบ เรียกว่ากลยุทธ์แท้กับกลยุทธ์เรียกง่ายๆกลยุทธ์แท้กระเทียมหรือแท้กับผสมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น กลยุทธ์แท้หมายถึงกลยุทธ์ที่ว่าไม่ว่าจะแข่งขันยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็จะใช้กลยุทธ์เนี้ยแน่นอนชนะแน่นอนนะครับ อย่างโลตัสอาจจะบอกว่าแจกของแถมเนี่ยได้แน่นอนหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้แน่นอนก็จะใช้กลยุทธ์นี้ก็จะไม่มีกลยุทธ์อื่นเลยนะครับ แต่ถามว่ามีให้เลือกไหมมีนะแต่ไม่ใช้นะครับแต่ถ้ากลยุทธ์ผสมเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องใช้ว่า มีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะ แจกของแถมสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกอีกสี่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นสะสมแต้มอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นกลยุทธ์ผสมนะครับ ซึ่งวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ให้เช็ค Maximin กับ Minimax ก่อนนะครับ อ่าถ้าเท่ากันจะไปเป็นอะไรครับ กลยุทธ์แท้ทันที ก็คือจะใช้กลยุทธ์นั้นตลอดไปไม่เปลี่ยน แต่ถ้าไม่เท่ากันต้องมาแบ่งสัดส่วนของกลยุทธ์ว่าจะเป็นแท้หรือจะเป็นเทียมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับเราก็มาดูก่อนว่าการเช็ค Maximin กับ Minimax เนี่ยเช็คกันยังไงนะครับ ตัวอย่างอ่าโอเคประเดี๋ยวนี้มันสแกนแล้วมา มันก็เลยเอียงนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะฉะนั้นตัวอย่างนะครับ ตารางที่แสดงผลตอบแทน A กับ B นะครับ เราก็ต้องดูว่าเราจะใช้กลยุทธ์อะไรก่อน แท้หรือว่าเทียมหรือว่าแท้หรือผสมนั่นเองนะครับ เราให้ดูตารางผลตอบแทนก่อนเป็นของใครนะครับ ตารางผลตอบแทนเป็นของ A A ต้องใช้ Max Min ฝรั่งวิธีการจำง่ายๆฝรั่งหลังมาหน้านะครับ หามินก่อนแล้วไปหาแม็กอ่ะดู A นะครับ A ใช้ลดราคา การแข่งขันนะ ลบสามสิบ กับอะไรครับห้าสิบ มินคือเท่าไหร่ครับ มินคือน้อยคือลบสามสิบ อ่าถ้ากลยุทธ์แจกของแถมมินคือเท่าไหร่ครับ ลบสี่สิบใช่ไหมเพราะอะไรครับจากเจ็ดสิบกับลบสี่สิบอ่าปัญหาของเด็กไทยนะครับลบสามสิบกับลบสี่สิบ เราหามินได้แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเอาหาแม็กในมิน เรามาหาแม็กสองตัวนี้อันไหนแม็ก นี่ครับปัญหาเด็กไทย อันไหนแม็ก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะตัวนี้แม็ก อ่ะเหมือนเป็นหนี้สามสิบล้านเป็นหนี้สามสิบกับเป็นหนี้สี่สิบล้าน นะอ่ะโอเคเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ถัดมาเป็นของ B B เป็นอะไรครับ Minimax Minimax อ่า Minimax หา Max แล้วไปหา Min ดู B Max เท่าไหร่ครับ Max เจ็ดสิบ Max เท่าไหร่ครับ Max สี่ Max ห้าสิบ สองตัวนี้อันไหน Min อันนี้ Min เท่ากันไหม นี่คือไม่เท่าใช้กลยุทธ์ผสม แค่นี้หา max min กับ minimax ก่อน อ่า ง่ายไหมง่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาดูว่าในแต่ละกลยุทธ์จะแยกยังไงนะครับ อ่า เห็นไหม พอได้ค่ามาแล้วนะครับ ก็จะรู้แล้วว่าในกลยุทธ์เป็นยังไงนะครับ ตัวอย่าง ตัวนี้นะครับ ตารางผลตอบแทนของ x กับ y เห็นไหมจากกลยุทธ์ นะครับกลยุทธ์ที่ดีที่สุดเป็นยังไงอะไรเท่าไหร่ ดูก่อนว่าเป็นตารางผลตอบแทนของใครนะครับ ตารางผลตอบแทนบอกเป็นของ x x ต้องใช้อะไรครับ max min ใช่ไหม min น้อยนะ หา min แล้วไปหา max อันนี้อันไหน min ครับ min คือลบหกนะลบหกกับลบสี่ อ่า อันที่สองอันไหน min ครับ หก สองอันนี้อันไหน max ตัวนี้คือ max นะหกตัวนี้ ตัวนี้ minimax อ่า หา max ก่อนแล้วไปหา min สองอันนี้ไหน max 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 แล้วไปหา min อันไหนครับ min คือ นี่เห็นไหม เนี่ยหา max ก่อนแล้วไปหา min นี่ ฉะนั้นสองตัวนี้เท่ากันเปล่า เท่ากันแปลว่าอะไรใช้กลยุทธ์แท้ แท้ตรงนี้แท้ตรงหกนี้ด้วยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ x จะใช้กลยุทธ์ที่ สอง แล้ว y ก็จะเสียน้อยก็จะต้องใช้กลยุทธ์นี้ เพราะไม่งั้นจะเสียเยอะกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้น กลยุทธ์นี้ ออกมาเป็นหก หกตรงนี้ใครได้ ตารางเป็นของใครครับตารางเป็นของ x ถ้าออกมาเป็นบวก x ได้ อ่าแต่ถ้าออกมาเป็นลบ x เสียอ่าเวลาดูตารางดูง่ายๆเผื่อใครดูตารางไม่เป็นนะครับ x มาก x เสียนี่เห็นไหมทันไหม ทันเนาะ อ่าอันนี้ก็ต้องปูพื้นหน่อยนะครับตารางของใคร ถ้าเป็นบวก ได้ ถ้าเป็นลบ อ่าเสียเห็นไหม ก็จะไล่กันแบบนี้ก่อนนะครับตัวอย่างง่ายๆนะครับใครได้ใครเสียแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งดูอีกว่า จะยังไงอ่าค่อยดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่กลับนิดเดียวตารางเป็นของใครครับ เป็นของ B B ก็ต้องใช้อะไรดูตารางเห็นของ B เนาะก็ต้องเป็น maximin ใช่ไหม หา min ก่อนแล้วไปหา max min เท่าไหร่ครับ min ผิดก็ผิดกันตรงนี้แหละ max min นี่แหละลบห้า ตัวนี้ลบหก หา min ก่อนแล้วไปหา max สองตัวนี้ไหน max อ่าเก็บไว้ในใจนะครับ ต่อไปของ A ทำไมถามว่าทำ B ก่อนเพราะเป็นตารางของ B นะ แล้วมาหา A ก็เป็น mini max mini max ของ A นะครับของ A A ฟึบอ๋อหา max แล้วไปหา min max เท่าไหร่ครับ max สาม max สอง max ลบห้าอ่าไหมเท่ากันไหมเท่ากัน เป็นเท่าไหร่ครับลบห้าเท่ากันสองตัวนี้นะครับ เป็นไงครับ เป็นตารางของ B ออกมาเป็นลบ B ได้หรือ B เสีย B ได้หรือ B เสีย B เสียเห็นไหมเสียเท่าไหร่ครับเสียอยู่อ่าบ้าตารางเมื่อกี้กับตารางนี้ตารางเดียวกันนะแต่กลับด้านเป็นลบเป็นบวกเฉยๆนะครับก็เพื่อให้เราทำได้เนาะอ่าได้แล้วเห็นไหมก็แค่สลับดูว่าให้เราเช็คเอ้ยตรงกันไหมตารางนี้กับเมื่อกี้แค่สลับ x กับ y สลับแกนแนวนอนกับแนวตั้งเนาะแต่ก็ได้ max min max min กับ mini max ได้เท่ากันเห็นไหมโอเคทีนี้นะครับก็คือได้เสียนะครับจุดได้เสียเท่ากันเนาะอ่ะเราก็มาลองดูว่ายังไงปึ๊บตารางของใครครับนกเห็นไหมนกเริ่มก่อนเป็น max min หา min ก่อนแล้วไปหา max min เท่าไหร่ครับ min ลบสี่ร้อย min เท่าไหร่ครับลบสามร้อยแล้ว max เท่าไหร่ครับ max ลบสามร้อยอ่าเห็นไหมต่อไปของนาน mini max max ก่อน max เท่าไหร่ max สองร้อย max เท่าไหร่ครับ max เท่าไหร่ครับ max สามร้อย min สองตัวนี้คืออะไรครับนี่กันว่าตัวนี้เท่ากันไหมไม่เท่ากันไหมสองร้อยกับสามร้อยไม่เท่ากันงงไหมอ่าทำไมงงนะเช็คดีๆนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่เท่าเห็นไหมไม่เท่าเป็นอะไรครับผสมทันทีไหมอ้าวต่อไปปึ๊บอ่าทีนี้เราจะมาดูว่ากลยุทธ์ผสมนะครับวิธีการนะครับจะทำยังไงได้บ้างเพราะฉะนั้นดูเลยนะที่เราเรียนจะมีสามวิธีวิธีที่หนึ่ง สอง สามแต่ถ้าใครได้วิธีที่สาม สองได้หนึ่งเอ้ยถ้าใครได้วิธีที่สามนะครับสองไม่ต้องคิดก็ได้นะครับแต่หนึ่งนี่เป็นพื้นฐานนะครับหนึ่งนี่เป็นตารางวิธีการคาดคะเนก็จะเรียนเกี่ยวกับสองคูณสองที่จะเรียนในวันนี้นะครับก็อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ก็จะพยายามต่อไปให้ได้นะไม่ยาก อ่ะ เริ่มนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ นกกับนัน ตารางเป็นของใคร ตารางผลตอบแทนบอกเป็นของนก เห็นไหม นกยังไงครับ นกกับนัน บอกว่าเป็นของนก ใช่ไหม นกเท่าไหร่ครับ นกต้องหาอะไร maximin เห็นไหม หา min แล้วไปหา max min เท่าไหร่ครับ min ลบสี่ร้อย เห็นปะ min ลบสี่ร้อย แล้วไงต่อครับ min ลบสี่ร้อย min ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ลบสามร้อย อ่ะ เหมือนเดิมตัวไหน max สองตัวนี้ตัวไหน max ลบสามร้อย อ่ะ ตัวนี้ min นี้ max หา max ก่อน แล้วไปหา min ต้องทวน เดี๋ยวผมก็งงนะ max สองตัวนี้ max สองร้อย ตัวนี้ max เท่าไหร่ครับ max สามร้อย สองตัวนี้อะไร min ตัวนี้ min เท่ากันไหม ไม่เท่าเป็นผสม อ่า เห็นไหม โอเค ได้ไหม ได้ เห็นไหม อ่ะ เคลียร์นะ maximin min max เคลียร์นะครับ อ่า นี่ผมลบ ได้แล้วนะ ผสมนะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเป็นผสมแล้ว เราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราจะใช้กลยุทธ์อะไรดีนะ เริ่มจากอะไรครับ กำหนดก่อนว่าเป็นของนกใช่ไหม ที่เราเรียน Q กับหนึ่งลบ Q นั่นแหละ ให้กลยุทธ์ที่หนึ่งเป็น Q กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละ แต่ให้เป็นเป็น Q กลยุทธ์นี้ก็เป็นอะไรครับ ก็ต้องเป็นที่เหลือจาก Q ถูกไหม ก็สมมติมันใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นหนึ่งลบ Q อ่า เบสิกไว้เลยนะ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ เราก็จะหาสมการสองสมการเพื่อมาทำอะไรกันครับ ตัดกันให้ได้ใช่ไหม พอตัดกันให้ได้แล้วไงต่อครับ ตัดกันให้ได้แล้วก็จะได้ค่า Q ออกมา ทีนี้อ่ะทำไปทีละเรื่องเนาะ Q คิดดูนะ สมการที่หนึ่งนะครับ ให้ดูว่าเอาเนี้ยเข้าไปคูณในแนวตั้งแบบนี้ สมการที่หนึ่งเห็นไหมอ่ะ จะไล่จากสีนี้เนาะ Q คูณสี่ร้อยได้ลบสี่ร้อย Q ทันไหม Q อ่ะหนึ่งลบ Q ถ้าวงเล็บคูณกับสองร้อยได้อะไรครับ บวกสองร้อย หนึ่งลบ Q เห็นเปล่าได้ยัง อ่ะได้แล้วนะอ่ะทีนี้ ผมแยกอย่างนี้มาเลยนะ ลบ สี่ร้อย คิว ถูกไหม ทำทีละสมการครับ แล้วก็ สองร้อย คูณหนึ่งได้บวก สองร้อย สองร้อย คูณลบ Q ได้อะไรครับ ได้ลบ สองร้อย อย่าลืมตรงนี้นะ ลบ สองร้อย Q เห็นไหม ทีนี้แหละ ยากของเราตรงนี้แหละครับ ยุบให้เหลือสมการเดียวทำไง ยุบให้เหลือตัวนี้ ลบ สี่ร้อย จะลบ สองร้อย ทำไงครับ ได้อะไร ได้ลบ หกร้อย Q บวก สองร้อย เห็นไหม อ่า ได้สมการสีแดงแล้วนะครับ เป็นสมการฝั่งซ้าย อ่า ทีนี้สมการที่สองไว้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ เอามาคูณกับฝั่งนี้ ได้เป็นอะไรครับ อ่า เขียนตรงนี้แล้วกันนะ สามร้อย คูณ Q ได้ สามร้อย Q เห็นไหม หนึ่ง ลบ Q คูณลบ สามร้อย ได้อะไรครับ ลบ สามร้อย หนึ่ง ลบ Q อ่า ช้าๆนะ สามร้อย อยู่ที่เดิมเห็นไหม อ่า ลบ สามร้อย คูณหนึ่ง ได้ ลบ สามร้อย นะ อย่าลืม ลบ สามร้อย คูณลบ Q ได้อะไรครับ ลบลบเป็นบวกนะ เนี่ย ที่ออกมาคำตอบไม่เท่ากันตรงนี้แหละครับ ทีนี้ สามร้อย กับ สามร้อย Q บวก สามร้อย Q ได้เป็นเท่าไหร่ครับ หกร้อย Q ลบ สามร้อย เห็นไหม จับสองสมการนี้มาเท่ากัน อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเขียนสมการใหม่ให้สวยๆก่อน อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ สมการจะอยู่อะไรครับ ลบ หกร้อย นะครับ บวก สองร้อย เท่ากับ อ่ะ ฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ครับ หกร้อย Q ลบ สามร้อย อ่ะ ชัดไหม ชัดนะ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายที่สุดนะครับ ไอ้ที่เป็น Q เนี่ยเราจะแก้หา Q นะครับ เพราะฉะนั้นเอา Q ที่เป็นบวกไว้ที่เดิมก่อน สามร้อย Q หกร้อย Q ไว้ตรงนี้ถูกไหม แล้วเป็นไงครับ ทีนี้ผมก็จะย้ายอะไรมา ย้ายไอ้หกร้อย Q จากฝั่งซ้ายตัวนี้นะ ย้ายไปฝั่งนู้น ดูสีแดงนะ จากลบย้ายมาเป็นอะไรครับ บวก หกร้อย Q เห็นไหม สองร้อย อยู่ที่เดิมไหม เป็นบวกง่ายกว่า เห็นไหม อยู่ที่เดิม ย้ายผมลบ ย้ายลบ สามร้อย มาง่ายกว่าไหม อ่า ย้าย สามร้อย ไปได้เลยครับ จากลบเป็นบวก สามร้อย เห็นเปล่า เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ หกร้อย บวก หกร้อย Q ได้ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย Q สามร้อยกับ สองร้อยบวกกันได้ห้าร้อยถูกปะ ง่ายไหมง่ายแล้วเพราะฉะนั้น Q เฉยๆผมจะย้าย หนึ่งพันสองร้อย ลงไปหารนะ Q ยังอยู่ที่เดิมนะ ห้าร้อย หาร หนึ่งพันสองร้อย อ่า ได้เท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นอ่าผมขึ้นมาทางนี้นะ ผมสลับ Q มาอยู่ฝั่งนี้จะได้ง่ายอ่าเพราะฉะนั้นเท่ากับอะไรครับ ห้าร้อย หาร หนึ่งพันสองร้อย คุณจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยหาร หนึ่งพันสองร้อย ได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหก หรือประมาณเท่าไหร่ครับผมเอากลมๆนะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น นกเนี่ยจะใช้กลยุทธ์ Q เนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหนึ่งลบ Q ก็คือหนึ่งลบสี่สิบสองถูกปะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้กลยุทธ์ที่สองกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปเลย ในเรื่องนี้นะนก จะใช้ กลยุทธ์ ที่หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วนกก็ใช้กลยุทธ์ที่ สองอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วิธีจำง่ายๆนะครับอย่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบ กับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะจบที่ตรงนี้นะของเฉพาะจบแค่ครึ่งเดียวของอะไรครับนก ต่อไปเราอยากรู้ของใคร ยังไม่รู้ของนันเลยนี่รู้แค่นกยังไม่รู้ของนันเลยนะครับนันเนี่ยนันนะครับ ยังไม่รู้ของนันเลยทำไงต่อเราก็ต้องมาดูของนันอ่าแต่นกใช้ตัว P ไปไอ้แต่ Q ไปแล้วนันต้องเปลี่ยนเป็นตัว P อันนี้จบจบของครึ่งครึ่งนกนะ ทีนี้ผมมาดูต่อของครึ่งนันนะครับ ครึ่งนันถ้าใครทำของนกไปแล้วนันก็ง่ายเลยนะครับ เมื่อกี้ใช้ Q ตรงนี้เปลี่ยนเป็น P เป็นอะไรก็ได้นะเป็น X นกเป็น X นันเป็น Y ก็ได้นะครับพอดีในในหนังสือเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวก็จะงงกันตายก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้เรื่องแจ้งได้นะเดี๋ยวผมจะทำแบบสอนแบบเด็กได้นะครับอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยได้นะแจ้งมาได้นะครับ ทีนี้ก็สมการแรก เมื่อกี้คูณแนวตั้งนะคราวนี้เปลี่ยนเป็นคูณแนวนอนอ่า ไม่ยากไม่ยาก เขียนสั้นๆง่ายๆตรงนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นอะไรครับลบ สี่ร้อย P บวก สามร้อย หนึ่งลบ P ใครอยากจะฟัง Q ไม่รู้เรื่องมาดู P ได้นะ ตัวนี้อยู่ที่เดิมถูกไหมสี่ร้อย P ไม่ได้ทำอะไรกับใครนะเห็นไหม สามร้อยคูณหนึ่งได้บวกสามร้อยคูณหนึ่งได้บวกสามร้อย สามร้อยคูณลบ P ได้เท่าไหร่ครับ ลบ สามร้อย P เห็นเปล่า ลบสี่ร้อยกับลบสามร้อยได้เท่าไหร่ครับเอามารวมกันรีบตอบมาเลยว่าหนึ่งลบหนึ่งร้อยห้าไม่ใช่ลบกับลบนะครับรวมกันได้ลบเหมือนลบบวกลบครับเป็นหนี้อยู่สี่ร้อยกับเป็นหนี้อีกสามร้อยมันเป็นหนี้อยู่เจ็ดร้อย p บวกสามร้อยอ่าได้สมการแล้วเก็บไว้ในใจรอฝั่งขวามาประชันกันก่อนนะครับฝั่งขวามาประชันฝั่งขวาได้อะไรฝั่งขวาอ่านี่ลงมานี่ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นฝั่งขวาฝั่งขวามีอะไรเอ่ยฝั่งขวามีสองร้อยคูณ p ได้ สองร้อย p เห็นไหมนี่ สองร้อย p ลบสามร้อย หนึ่งลบ p อ่าไงครับใช่ไหมใช่สิสองร้อยอยู่ที่เดิมสองร้อย p อยู่ที่เดิมสามร้อยคูณหนึ่งชัดๆเลยนะลบสามร้อยคูณหนึ่งได้ลบสามร้อยนะครับลบสามร้อยคูณ p คูณลบ p ลบลบคูณลบคูณลบได้บวกเห็นไหมแต่ไอ้ฝั่งซ้ายเมื่อกี้อ่ะลบบวกลบได้ลบนะอ่าเพราะฉะนั้นสองร้อยกับสามร้อยรวมกันได้เท่าไหร่ครับห้าร้อย p ลบสามร้อยจับสองสมการนี้มาชนกันอ่าตั้งลำลบเจ็ดร้อย p บวกสามร้อยเท่ากับคนละสีจะชัดๆห้าร้อย p นะครับลบสามร้อยชัดๆแจ๋วๆแหววๆไปเลยนะครับจับมาเท่ากันผมถึงบอกว่าอะไรที่เป็นตัวแปรแล้วมันติดบวกให้แบบอยู่ที่เดิมไว้จะง่ายกว่าถ้าเจ็ดร้อยเนี่ยย้ายห้าร้อยเป็นลบเดี๋ยวจะงงสัญลักษณ์กันใหญ่นะครับ ห้าร้อย p ย้ายอะไรไปดีครับย้ายเจ็ดร้อยจากลบมาย้ายฝั่งสมการมาเป็นบวกเลยครับบวก เจ็ดร้อย p เห็นไหมเพราะฉะนั้นสามร้อยอยู่ที่เดิมไหมสามร้อยอยู่ที่เดิมนะครับสามร้อยสีน้ำเงินจากลบย้ายไปเป็นบวกเห็นไหมบวกสามร้อย สามร้อยกับสามร้อยได้เท่าไหร่ครับอืมคิดง่ายๆสามร้อยกับสามร้อยได้หกร้อย ห้าร้อยกับเจ็ดร้อยได้ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย p เพราะฉะนั้น p เท่ากับเท่าไหร่ครับหกร้อยหาร หนึ่งพันสองร้อย หรือ p ประมาณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ง่ายละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น p ตรงนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี้คือหนึ่งลบ p ใช่ไหมตรงนี้คือหนึ่งลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ต้องเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ารวมกันง่ายๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเพราะฉะนั้นหนึ่งลบ p คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สรุปเลยนะสรุปเลยครับนันใช้กลยุทธ์ที่หนึ่งเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังไงต่อครับนันยังใช้กลยุทธ์ที่สองอีกเท่ากันไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอีกโอ้โหเละโทษทีห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตรงนี้รวมกันต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จบยัง จบแล้วนะครับของนกกับนันอ่าแต่โจทย์หาว่าอะไรครับ นกกลยุทธ์ใช้เท่าไหร่นันใช้เท่าไหร่ใช่ไหมทีนี้เราก็มาดูอะไรต่อครับ ค่าเกมค่าเกมค่าเกมเห็นไหมค่าเกมคือค่าที่สรุปอยากรู้แล้วเนี่ยมันใช้กลยุทธ์แข่งกันแล้วเนี่ยใครจะได้หรือว่าใครจะเสีย แล้วได้แล้วเสียเท่าไหร่นะครับก็ดูเลย P มันคือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมอ่ามันยังไม่เอาเปอร์เซ็นต์นะเอา P ศูนย์จุดห้า แทนในสมการ P หรือเอา Q แทนในสมการ Q ก็ได้ผมยกตัวอย่างเอาตัวนี้สีน้ำเงินนี่ ศูนย์จุดห้า นะเข้ามาแทนในสมการ ถามว่าผมใช้สมการไหนก็ได้ นะครับเดี๋ยวทำให้ดูทีละสมการอ่ะเอาเข้ามาดูห้าร้อย P คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม เนี่ย ศูนย์จุดห้า หรือว่าหกร้อยห้าสิบ แล้วไงครับลบสามร้อย อันนี้ออกมาได้สองร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อยฉะนั้นสองร้อยห้าสิบลบสามร้อยได้เท่าไหร่ครับค่าเกม ลบห้าสิบ ค่าเกมออกมาลบจากโจทย์เป็นตารางของใครครับ เป็นของนกเห็นไหม แปลว่าอะไรครับ สรุปเลยนะ ค่าเกม นก เป็นบวกหรือเป็นลบเป็นลบเขียนว่าอะไรนกเสีย ห้าสิบหน่วยเป็นอะไรครับ คนอ่า สรุปแล้วเนี่ยแข่งกันเนี่ยนกกับนันแข่งกัน นกจะเสียลูกค้านะครับไปให้นันทั้งหมดห้าสิบคนในค่าเกมสถานการณ์แบบนี้ อ่า แค่นั้น อ่าแล้วใครบอกว่าโอเคลองเอาสมการอื่นได้ไหมได้สมการนี้ก็ได้นะครับสมการนี้เอา p เข้าไปแทนเห็นไหม ก็ต้องนี้สมการที่สีแดงอ่าเดี๋ยวผมลากสมการนี้มาให้ดูนะ จะได้จบในหน้าเดียวผมขี้เกียจเปลี่ยนหลายหน้านะ ลบเจ็ดร้อย p บวกสามร้อยเห็นไหม ก็ p คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า นะลบเจ็ดร้อย คูณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า มาจากไหนมาจาก p ที่เราคิดตรงนี้แหละเห็นไหม บวกสามร้อย เพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยคูณ ศูนย์จุดห้า ได้ลบสามร้อยห้าสิบ บวกกับสามร้อย เพราะฉะนั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับลบห้าสิบอยู่ดี เห็นไหมไม่ว่าคุณจะทำสีแดงหรือสีน้ำเงินค่าต้องออกมาเท่ากันวิธีเช็คคำตอบถ้าคุณทำแล้วออกมาไม่เท่ากันแปลว่าคุณทำ ผิดนั่นเองนะครับ ค่ามันจะใกล้เคียงบางคนอาจจะลบ สี่สิบเก้าจุดแปด กับ ห้าสิบจุดหนึ่ง อะไรเงี้ย คือใกล้เคียงกันอาจจะเป็นที่คุณปัดเศษทศนิยมนะครับ ก็ถ้าใช้สองตำแหน่งก็สองตำแหน่งตลอด ถ้าสามตำแหน่งก็สามตำแหน่งตลอด ถ้าสี่ตำแหน่งก็สี่ตำแหน่งตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณเลยว่าจะใช้กี่ตำแหน่ง แต่ค่ามันออกมามันต้องใกล้เคียงกันไม่หนีกันมากนะครับ อันนี้ใช้เศษส่วนมันเลยง่ายนะครับ ก็เลยแล้วแต่ว่าคุณจะถนัดแบบไหน เห็นไหม ง่ายไหม อันนี้เป็นเรียกว่าการคาดคะเนนะครับ การคาดคะเนเทคนิคที่หนึ่งนะครับ ถามว่าเทคนิคที่ง่าย ไม่ออกข้อสอบ แต่เป็นพื้นฐานในการทำทั้งหมดนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ถ้าไม่ใช่มีไอ้วิธีเนี้ย การคาดคะเนใช้ได้แค่สองกลยุทธ์คูณสองกลยุทธ์ถูกไหม เพราะอะไรครับ อันนี้กำหนดเป็น Q อันนี้กำหนดเป็นหนึ่งลบ Q ใช่ป่ะ อันนี้เป็น P อันนี้เป็นหนึ่งลบ P แต่ครั้งต่อไปนะครับ เราจะเรียนว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็นสามกลยุทธ์ล่ะ แล้วมีค่าอีกอย่างเงี้ย อาจจะสี่กลยุทธ์ล่ะ เออ ทำยังไง อ่า ต่อไปจะเป็นวิธีกราฟนะครับ วิธีกราฟก็คืออะไรครับ ฝั่งหนึ่งต้องเป็นแค่สอง แต่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกี่กลยุทธ์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นตรงนี้ล่ะ อ้าว สามกับสี่ ตรงนี้ร้อยแปดสิบ ตรงนี้ห้าร้อย อ้าว ทำยังไงนะครับ จะอยู่ในวิธีสุดท้ายคือ dominate หรือวิธีเหนือกว่า ถ้าใครทำวิธีเหนือกว่าได้ปุ๊บ ก็จะไม่ต้องทำวิธีกราฟก็ได้ครับ เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าวิธีต่างๆจะเป็นยังไง ก็คุยกันต่อใน part ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการคาดคะเนนะครับ ก็เกริ่นนะครับทฤษฎีเกมทั้งหมด แล้วก็วิธีการคำนวณ ทวนก็คืออันดับแรกหาก่อนว่าเป็นแท้หรือผสมนะครับ กลยุทธ์แท้หรือผสมหาจาก Maximin กับ Minimax ถ้าเท่ากันเป็นแท้ ถ้าไม่เท่ากันเป็นผสม ไม่เท่ากันเป็นผสม ต้องมาหา Q กับหนึ่งลบ Q อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อจะหาว่าแต่ละกลยุทธ์ใช้กี่เปอร์เซ็นต์ และค่าเกมเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ไม่มากไม่มายประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้ารู้เรื่องไม่รู้เรื่องยังไงก็คอมเมนต์ในไลน์ได้นะครับ หรือว่าในช่องทางที่เราติดต่อได้ โอเค ขอบคุณครับ